พลเอก เกรียงไกร รับมอบเงินจากสถาบันพระปกเกล้า เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ ณ บริเวณห้องโถงชั้นหนึ่ง อาคารรัฐสภา ฝั่งวุฒิสภา พลเอก เกรียงไกร ศรีรักษ์ รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่ง ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานของวุฒิสภาช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ รับมอบเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท จากรองศาสตราจารย์อิสระ เสรีวัฒนวุฒิ เลขาธิการสถาบันพระปกเกล้า เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ รองศาสตราจารย์อิสระ เสรีวัฒนวุฒิ เลขาธิการสถาบันพระปกเกล้า กล่าวว่า วันนี้ได้นำคณะมาร่วมมอบเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท ซึ่งเป็นการรวบรวมคอนเน็กชันจากผู้นำภาคส่วนต่างๆ จากศิษย์ปัจจุบันและศิษย์เก่า เพื่อมอบผ่านทางศูนย์ประสานงานของวุฒิสภานำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ ทั้งนี้สถาบันพระปกเกล้าในฐานะคลังสมองของชาติ เมื่อประเทศมีปัญหา ทางสถาบันพระปกเกล้าจะหาวิธีการแก้ไขปัญหา สาม มิติ ผ่านทางวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่น ดังนี้ มิติที่ หนึ่ง ทำให้ท้องถิ่นมีส่วนร่วมในการป้องกัน มิติที่ สอง